เสียงคำรามของไป๋ซานดังก้องสถานไปทั่วสมรภูมิที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังของโบราณสถาน กองทัพของวังวิญญาณนรกนับหมื่นนายแผ่พลังกดดันอันน่าสะพรึงกลัวเข้าใส่ หลงเฟิงที่ยืนอยู่เบื้องหน้าศัตรูไม่แสดงความหวาดหวั่นแม้แต่น้อย ร่างกายที่เปี่ยมด้วยพลังจากมรดกบรรพกาลเปล่งประกายสีทองอ่อนๆ ดวงตาของเขาคมกริบราวกับเหยี่ยวล่าเหยื่อ นี่คือการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย เขาต้องต่อสู้เพื่อความแค้น เพื่อความยุติธรรม และเพื่อปกป้องยุทธภพจากแผนการอันชั่วร้าย ไป๋ซาน วันนี้เจ้าจะต้องชดใช้ทุกสิ่ง หลงเฟิงคำรามลั่น ก่อนจะพุ่งเข้าใส่กองทัพศัตรูอย่างไม่เกรงกลัว เหลิงเย่หานที่อยู่ด้านหลัง พยายามที่จะช่วย แต่หลงเฟิงส่งสายตาเป็นสัญญาณให้นางถอยไป เพราะเขารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการวัดพลังระหว่างเขาและไป๋ซานโดยตรง หลงเฟิงในร่างใหม่ที่เปี่ยมด้วยพลัง เข้าปะทะกับกองทัพศัตรูอย่างดุเดือด เขาไม่ใช่แค่ยอดฝีมือด้านวรยุทธ์ แต่เขายังเป็นจอมปรุงยาที่เหนือกว่าใคร เขานำศาสตร์การปรุงยาผสมผสานกับวรยุทธ์ได้อย่างน่าตะลึงตะงัน เขาใช้สมุนไพรวิญญาณที่เก็บรวบรวมได้มาหลอมเป็นโอสถระเบิดเถ้าถ่านกลางอากาศ โอสถพุ่งเข้าใส่ศัตรูแล้วระเบิดออกเป็นกลุ่มควันพิษที่รุนแรงทำให้ทหารของวังวิญญาณนรกหลายสิบนายล้มลงในพริบตา เขากระโดดขึ้นกลางอากาศ ชักดาบยาวที่พบในห้องโถงใต้ดินออกมา ใช้เปลวเพลิงวิญญาณสีม่วงที่ได้จากมรดกบรรพกาลห่อหุ้มคมดาบ แล้วฟาดฟันลงไปเบื้องล่าง เปลวเพลิงวิญญาณเผาผลาญศัตรูจนกลายเป็นเถ้าถ่านอย่างรวดเร็ว โอสถแก้พิษถูกโยนออกไปกลางอากาศ เพื่อช่วยเหลือเหลิงเย่หาน และผู้บริสุทธิ์ที่อาจได้รับผลกระทบจากควันพิษของศัตรู หลงเฟิงฝ่าวงล้อมของกองทัพศัตรูเข้าไปอย่างบ้าคลั่ง เขารวดเร็วและแข็งแกร่งเกินกว่าที่ใครจะหยุดยั้งได้ เสียงหวีดหวิวของดาบและเสียงระเบิดจากโอสถดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ในที่สุดเขาก็เข้าประชิดตัวไป๋ซานได้สำเร็จ ศิษย์และอาจารย์ได้ประมือกันเป็นครั้งสุดท้าย ไป๋ซานเองก็ใช้พลังทั้งหมดที่มีโจมตีหลงเฟิงอย่างบ้าคลั่ง พลังยุทธระดับกำเนิดวิญญาณขั้นสุดยอดของเขาน่าสะพรึงกลัว แต่หลงเฟิงในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าที่เขาคิด หลงเฟิงใช้ทุกเคล็ดวิชาที่ไป๋ซานเคยสอนเขา ตั้งแต่เคล็ดวิชาพื้นฐานไปจนถึงวิชาลับเฉพาะของสำนักโอสถเมฆคราม เขาต่อยอดวิชาเหล่านั้นด้วยความรู้ที่ได้จากมรดกบรรพกาล สร้างสรรค์วิชาใหม่ๆที่ซับซ้อนและทรงพลังกว่าเดิม เขามองเห็นทุกกระบวนท่าของไป๋ซาน และตอบโต้ด้วยการโจมตีที่เฉียบคมและแม่นยำ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยความคับแค้นและความมุ่งมั่น
เสียงดาบปะทะกันดังก้องสนั่น หลงเฟิงใช้ฝ่ามือโอสถสยบมารซึ่งเป็นวิชาที่เขาเพิ่งคิดค้นขึ้นมาเอง ผสมผสานพลังโอสถและวรยุทธ์เข้าด้วยกัน พลังฝ่ามือสีทองพุ่งเข้าใส่ไป๋ซานอย่างรุนแรง ไป๋ซานถูกพลังฝ่ามือของหลงเฟิงอัดกระแทกอย่างจัง ร่างของเขากระเด็นลอยไปตกกระทบกับพื้นดินอย่างแรง เลือดสดๆไหลออกมาจากปาก ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึงและไม่เชื่อสายตา เจ้าแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ได้อย่างไร เขาคำรามอย่างเจ็บปวด หลงเฟิงเดินเข้าไปหาไป๋ซานอย่างช้าๆ ดาบยาวในมือชี้ไปที่คอของอาจารย์ทรยศ ข้าเคยเป็นศิษย์ที่โง่เขลา แต่วันนี้ข้าคือจอมเทพโอสถ หลงเฟิงกล่าวด้วยเสียงเย็นชา และในขณะที่หลงเฟิงกำลังจะลงมือสังหารไป๋ซานเพื่อปิดฉากความแค้นทั้งหมด ทันใดนั้น
พลังกดดันอันน่าสะพรึงกลัวก็แผ่ลงมาจากฟากฟ้า พลังนั้นหนักอึ้งราวกับภูเขาห้าลูกทับลงมาทำให้ทุกคนในสมรภูมิต้องทรุดตัวลงคุกเข่า ท้องฟ้าที่เคยสดใสพลันมืดมิดลง ก้อนเมฆสีดำทะมึนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเหนือศีรษะ ปรากฏร่างเงาของชายผู้หนึ่งที่ลอยลงมาจากฟากฟ้า เขาสวมชุดคลุมสีดำสนิท ใบหน้าถูกปกปิดไว้ด้วยผ้าคลุม แต่ดวงตาของเขาส่องประกายสีแดงฉานราวกับเปลวไฟนรก นี่คือเจ้าวังวิญญาณนรกตัวจริง ผู้บงการเบื้องหลังแผนการชั่วร้ายทั้งหมด พร้อมกับเสียงที่เย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง เจ้าวังวิญญาณนรกกล่าวด้วยน้ำเสียงไร้อารมณ์ มากไร้ประโยชน์เช่นเจ้า หมดหน้าที่แล้ว พลังงานสีดำมืดสายหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าพลังใด ๆ ที่เคยมีมา ก็พุ่งเข้าใส่ทั้งหลงเฟิงและไบสารพร้อมกัน เป็นการโจมตีที่รุนแรงเกินกว่าที่ใครจะต้านทานได้ ชะตากรรมของหลงเฟิงจะเป็นอย่างไร และเขาจะรอดพ้นจากเงื้อมือของเจ้าวังวิญญาณนรกได้หรือไม่ ตายซะ ไอเศษสวะ เสียงคำรามของเจ้าวังวิญญาณนรก ดังก้องราวกับสายฟ้าฟาด พร้อมกับฝ่ามือสีดำทมิฬขนาดมหึมาที่อัดแน่นด้วยพลังทำลายล้างระดับบรรพกาล กดทับลงมาจากฟากฟ้า แรงกดดันมหาศาลทำให้ห้วงอากาศบิดเบี้ยว พื้นดินรอบกายของหลงเฟิงแตกละเอียดเป็นผุยผง ร่างกายของเขาหนักอึ้งราวกับแบกขุนเขาไว้ทั้งลูก เลือดสดๆทะลักออกจากทวารทั้งเจ็ด เขารู้ดีว่าพลังในตอนนี้ไม่อาจต้านทานได้ นี่คือจุดจบแล้วหรือ ข้ายังตายไม่ได้ ข้ายังแก้แค้นไม่สำเร็จ หลงเฟิงกัดฟันกรอด ดวงตาแดงก่ำจ้องมองมัจจุราชเบื้องบนอย่างไม่ยอมจำนน ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง ตำราโอทิพย์บรรพกาลที่ผสานอยู่ในจิตวิญญาณของเขา ก็พลันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง มันสัมผัสได้ถึงอันตรายถึงชีวิตของผู้ครอบครอง แสงสีทองเจิดจรัสสาดส่องออกมาจากหน้าอกของหลงเฟิง ฉีกกระชากความมืดมิดรอบกาย อักขระโบราณนับหมื่นตัว พุ่งออกมาถักทอเป็นรังไหมผลึกแก้ว ห่อหุ้มร่างของเขาไว้อย่างแน่นหนา ตูม ฝ่ามือทมิฬปะทะเข้ากับรังไหมผลึกแก้ว เสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทไปทั่วร้อยลี้ แรงกระแทกทำให้แผ่นดินแยกออกจากกัน เกิดเป็นรอยแยกลึกมหาศาล รังไหมที่ห่อหุ้มร่างของหลงเฟิงถูกแรงกระแทกจนร่วงหล่นลงสู่ก้นบึ้งของรอยแยกนั้น ดิ่งลึกลงไปในความมืดมิดใต้เปลือกโลก รอดพ้นจากสายตาของเจ้าวังวิญญาณนรกไปอย่างหวุดหวิด ความมืดเข้าครอบงำ สติของหลงเฟิงดับวูบลง พร้อมกับคำสัญญาสุดท้ายในใจ ข้าจะกลับมา กาลเวลาคือสายน้ำที่ไหลเชี่ยวและโหดร้ายที่สุด มันไม่เคยหยุดรอผู้ใด1 ปี 10 ปี 50 ปี ฤดูกาลผันเปลี่ยนจากเถ้าถ่านสงครามสู่ต้นกล้าที่งอกเงย จากต้นกล้าสู่ป่าทึบ และจากป่าทึบสู่การถูกทำลายล้างอีกครั้ง อารยธรรมล่มสลายและก่อตัวขึ้นใหม่บนซากปรักหักพัง แต่ลึกลงไปใต้พื้นพิภพในถ้ำหินปูนที่เงียบสงัด รังไหมผลึกแก้วยังคงเรืองแสงสีทองจางๆ ราวกับชีพจรของแผ่นดิน มันทำหน้าที่รักษาสภาพร่างกายที่แตกหัก หล่อเลี้ยงชีวิต และบ่มเพาะจิตวิญญาณที่หลับไหล เปรี้ย เปรี้ย เสียงแตกร้าวกับกระจกร้าวดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน รอยร้าวปรากฏขึ้นบนผิวของรังไหมผลึกแก้ว ก่อนจะขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ แพล่ง เศษผลึกแก้วร่วงกราวลงกับพื้นหิน เผยให้เห็นร่างของชายหนุ่มผมยาวสยายถึงกลางหลัง ผิวขาวซีดราวกับหยกที่ไม่ได้ต้องแสงตะวันมาเนิ่นนาน หลงเฟิงสูดลมหายใจเฮือกแรกเข้าปอด อากาศที่อับชื้นและเย็นเยียบไหลผ่านลำคอที่แห้งผาก ข้ายังไม่ตาย หลงเฟิงพึมพำเสียงแหบพร่า เขาค่อยๆยันกายลุกขึ้น ความทรงจำสุดท้ายยังคงชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ภาพฝ่ามือทมิฬและความเจ็บปวดเจียนตายยังฝังแน่น เขาเร่งรีบโคจรลมปราณเพื่อตรวจสอบสภาพร่างกาย ร่างกายฟื้นฟูสมบูรณ์ ไม่สิ แข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ เส้นชีพจรถูกชำระล้างจนบริสุทธิ์ดุจแก้วใส หลงเฟิงยิ้มออกมาด้วยความยินดี แต่แล้วรอยยิ้มนั้นก็ต้องแข็งค้างเมื่อเขาตรวจสอบระดับพลังยุทธ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น พลังยุทธข้าทำไมถึงถดถอยเหลือเพียงระดับก่อกำเนิดวิญญาณขั้นต้น
จากที่เคยทะยานแตะขอบเขตสวรรค์ บัดนี้กลับตกลงมาสู่จุดเริ่มต้น เขาตระหนักได้ทันทีว่า รังไหมผลึกแก้วได้ดูดกลืนพลังยุทธส่วนใหญ่ของเขาไป เพื่อรักษาร่างกายที่บาดเจ็บสาหัส และยื้อชีวิตเขาไว้ตลอดระยะเวลาที่หลับไหล แม้รากฐานจะแข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยมาก่อน ช่างเถอะ ตราบใดที่ยังมีชีวิตและมีความรู้ในหัว ข้าหลงเฟิง จะปีนกลับขึ้นไปจุดสูงสุดอีกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องยาก เขาปลอบใจตนเอง ก่อนจะเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบนที่มีแสงสว่างรำไรส่องลงมา เหลิงเย่หาน ท่านอาจารย์ พวกเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง หลงเฟิงใช้เวลาหลายชั่วยาม ปีนป่ายขึ้นมาจากรอยแยกใต้พิภพ ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งดุจกายาเซียน แม้พลังปราณจะน้อยนิด แต่พละกำลังทางกายกลับมหาศาล เขาไต่ขึ้นไปตามผนังหินที่สูงชัน จนกระทั่งมือสัมผัสกับพื้นดินเบื้องบน ทันทีที่ศีรษะของเขาโผล่พ้นพื้นดิน สิ่งแรกที่ปะทะสายตาไม่ใช่ท้องฟ้าสีครามที่คุ้นเคย แต่เป็นท้องฟ้าสีเทาหม่นที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกอับมงคล